มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธอส.จัดหนัก ผุดสินเชื่อบ้านผ่อน 70 ปี ช่วยคนรายได้น้อย พร้อมเผยหลักเกณฑ์ วันที่ 8 กันยายนนะคะ นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เปิดเผยว่า ธอส.นะคะ เตรียมมาตรการสินเชื่อ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ทูเจน วงเงิน 10,000 ล้านบาท เพื่อเสนอรมว.คลังคนใหม่ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.และคณะกรรมการธนาคารพิจารณาเห็นชอบนะคะ โดยคาดว่าจะเริ่มเปิดให้ยื่นคำขอสินเชื่อ ภายในไตรมาส 4 ปีนี้ค่ะ ในหลักการเบื้องต้นนะคะ สินเชื่อทูเจนนะคะ จะปล่อยกู้ในอายุสัญญานานถึง 70 ปี ซึ่งเป็นครั้งแรกจากปกติ 30-40 ปี เพื่อเป็นการลดภาระเงินงวดให้กับลูกค้า โดยหากต้องการกู้ 1 ล้านบาท ต้องมีเงินเดือนสุทธิ 10,000 บาทนะคะ เงินงวดต่อเดือนคาดว่าอยู่ที่ 3-4,000 บาท เพดานการปล่อยกู้สูงสุดรายละ 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีแรก อัตราต่ำสุดในตลาดนะคะ โดยปัจจุบันของธอส.อยู่ที่ 1.99% ค่ะ นายฉัตรชัยกล่าวต่อนะคะว่า สินเชื่อผ่อนชำระ 70 ปีจะต้องเป็นการกู้ร่วมโดยพิจารณารายได้จากผู้กู้หลักก่อนนะคะ เช่น บิดามารดา จากนั้นผู้กู้ร่วมที่บรรลุนิติภาวะ เช่น บุตรที่กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี จะต้องเป็นผู้รับหน้าที่ผ่อนชำระ หลังผู้กู้เกษียณ โดยแนวทางนี้นะคะ จะทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนั้น มีบ้านง่ายขึ้นค่ะ มาตรการนี้เป็นทางเลือกให้มีบ้านได้ไวขึ้น แต่ต้องเข้าใจว่ายิ่งผ่อนนานภาระดอกเบี้ยจ่าย เมื่อเทียบเงินต้นก็จะสูงตามไปด้วย แต่ถ้าลูกหนี้มีศักยภาพที่สามารถปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดภาระดอกเบี้ย ปรับลดงวดผ่อนชำระลงได้ในอนาคต นายฉัตรชัยกล่าวว่าการปล่อยสินเชื่อธอส.ปีนี้นะคะ จะเป็นไปตามเป้าหมายเดิม 2.1 แสนล้านบาท แม้ว่าจะมีการขอปรับลดเหลือ 1.7 แสนล้านบาทก็ตามนะคะ เพราะว่าทิศทางตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ ไม่ได้ชะลอตัวกว่าที่คาดเอาไว้ค่ะ สะท้อนจากการทำกำไรของกลุ่มบริษัทที่ยังดีอยู่ โดยคาดว่าช่วงที่เหลือของปีนี้จะปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ไม่ต่ำกว่า 1.8 หมื่นล้านบาทต่อเดือน โดยล่าสุดนะคะ 8 เดือนปล่อยไปแล้วรวมกว่า 1.35 แสนล้านบาท ส่วนมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าได้รับผลกระทบจากปัญหา เศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ รวมกว่า 4 แสนล้านบาท ในส่วนของมาตรการที่ 5 ที่ขยายเวลาพักหนี้ 9.8 หมื่นล้านบาทพบว่ามีลูกค้า กลับเข้ามาจ่ายเงินงวดตามปกติแล้ว 87% ส่วนที่เหลือนะคะอาจจะมีปัญหาการผ่อนชำระ ก็ได้สั่งเร่งให้ติดตามดูแลโดยคาดว่าสิ้นปีนี้หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL จะอยู่ที่ 4.8% ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ